สวัสดีครับโรงพักระวังภัยวันนี้ครับมาพบกับแหมจริงๆหัวอกคุณแม่ต้องลำบากนะครับเมื่อสูญเสียลูกไปหรือลูกต้องพิการครับคุณเอกครับ
ครับก็วันนี้ครับก็มีแขกรับเชิญครับซึ่งท่านนี้ครับก็คลุกคลีอยู่ในวงการเนี่ยช่วยเหลือบรรดาเหยื่อต่างๆนะครับที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับหรือว่าสตรีนะครับท่านคือท่านปวีณาหงสกุลครับซึ่งเป็นประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเอกค่ะ
ครับ ทั้งสามท่านนี้มาขอความช่วยเหลือจากคุณปวีณาครับ
มูลนิ ค่ะจากมูลนิธิปวีณา
ครับ
ครับ
แล้วก็ท่านแรกนี่คือไงฮะ
คือนั่นแรกทีนี้นะคะก็ก็คือเอ่อมาจากฉะเชิงเทรา
ครับ
น้องเอคุณเอแล้วกันนามสมมุตินะคะก็เขาบอกว่าลูกเขาก็ปกติดีไปตรวจ ท้องนะคะก็ปกติไม่มีอะไรพอคลอดมาเนี่ยเสร็จแล้วก็ปรากฏว่า
ครับ
ตอนคลอดออกมาก็เสียงลูกก็ร้องอะไรต่างๆเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยอีกสี่ชั่วโมงนะคะทางโรงพยาบาลก็บอกว่าลูกเสียชีวิต
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้รายละเอียดเขาคงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า
เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ
เป็นเพราะเหตุใดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับรายต่อมาคุณบีก็แล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะรายรายเรียนรายแรกก่อนนะคะรายแรกพอเอ่อเสียชีวิตอะไรเงี้ยเขาก็มาลองที่มูลนิธิใช่ไหมคะแล้วเขาก็ไปแจ้งความที่ที่โรงพักดิฉันก็เลยเอ่อ
อืม อืม
ประสานกับท่านผู้กำกับนะคะผู้กำกับสนสภ.ฉะเชิงเทราเพื่อที่จะให้ไปชันสูตรศพนะคะก็
อืม ครับ อืม
ตรวจ ศพนะคะก็คือ
ครับ
สถาบันนิติเวชกรมตำรวจ
อืม
ซึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ย <coughs> เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมแหละ
ครับ
นะว่าเขาจะตรวจอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะและผลออกมาเป็นอย่างไรขณะนี้ก็ยังรอการ
อืม
ชันสูตรศพอยู่
ครับ
นะคะอันที่สองนี้ก็คือในเรื่องของน้องน้องบีแล้วกันนะคะ
ครับ
บีนี่ก็ ลูก คลอดออกมา
ครับ
รู้สึกว่าจะคลอดก่อนกำหนดได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็
อืมดูเหมือนถ้าลูกคลอดก่อนกำหนดหกเดือนเศษๆเองใช่ไหมฮะเราคลอดออกมา
น้ำหนัก ค่ะน้ำหนักก็น้อยแต่ว่าเขาก็รอดนะไม่มีปัญหาอะไรแต่คุณหมอเนี่ยที่โรงพยาบาลเนี่ยสั่งเอาไว้เลยว่า
ครับ
<coughs> ขอโทษค่ะห้ามฉีดยาใช่ไหม
อืม
นะคะฉีดใดๆทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยเผอิญเขาก็ลูกเขาไม่สบายเขาก็เลยไป
อืม อืม
ที่อนามัยอนามัยก็ฉีดยาซึ่งเขาก็บอกไม่ให้ฉีดยาลูกเขาก็เลย
ครับ
มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้นะคะเดี๋ยวผมจะเล่าต้องเล่าให้ฟัง
อืม ครับ
ค่ะอันนี้คนคุณซีนะ
ครับ
คุณซีนี่ก็คือก็เช่นเดียวกันนะคะเอ่ออยู่สมุทรปราการเนี่ยเขาก็
อืม
ท้องแล้วก็ เอ่อไปหาคุณหมอคุณหมอก็ดีนะคะก็คือตรวจแล้วก็เขาเป็นเบาหวาน
อืม ครับ
มี โรคแทรกซ้อนเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าต้องผ่าคลอดต้องคลอดผ่าสถานเดียว
อืม ครับ
ซึ่งพอพอลูกจะน้ำหนักโตแล้วก็รู้สึกว่าออกมาต้องเกือบห้ากิโลนะคะ
โอ้
ก็ปรากฏว่านัดคุณหมอวันที่หนึ่งสิงหาคมแต่ว่าเขาปวดท้องก่อนเขาปวดท้องวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
อืม อืม
ครับ
พอไปถึงเนี่ยเขาก็บอกที่โรงพยาบาลกับพยาบาลว่าคุณหมอให้ผ่านะแต่โรงพยาบาลก็นางพยาบาลก็ก็บอกว่าเอ่อต้อง คลอดเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็คือ ที่ที่มาที่ไปที่ทุกๆคนเล่าให้ฟังนะคะก็อยากที่จะให้เล่าเล่ากันเองแล้วกันค่ะ
ครับ ครับ ครับอ่ะคุณเอตกลงว่าตอนที่เอาลูกไปที่โรงพยาบาลแล้วคลอดออกมาแล้วแข็งแรงดี
แข็งแรงปกติทุกอย่าง
อันนี้อันนี้คือเป็นเป็นคุณพ่อนะฮะ
ครับ
ครับแล้วตอนนั้นคุณหมอบอกว่าอาการผิดปกติอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ก็เบื้องเบื้องต้นนะครับ ครับเบื้องต้นก็
ครับ
เขาบอกว่าลูกผมว่า อ่ามีอาการเป็นโรคหัวใจ
ครับ
อืม
อันนี้ผมขอผมขอคุยถึงถึงตั้งแต่วันที่ผมไปฝาก
ครับ
เอาเอาแฟนไปโรงพยาบาลก่อนแล้วกัน
ครับ
นะครับเพื่อเพื่อเพื่อรายละเอียด
อืม
นะครับก็วันที่ยี่สิบสี่พฤษภา
ครับ
นะครับผมพาลูกไปอ่าพาแฟนกับลูก ไปที่โรงพยาบาล
อืม
นะครับแล้วก็ไปให้หมอตรวจ
ครับ
ซึ่งวันนั้นน่ะน้ำเดินแล้ว
ครับ
นะครับแฟนผมมีน้ำเดินมีอาการน้ำเดินแล้วแล้วก็ไปหาทางโรงพยาบาลนะครับ
อืม อันนั้นครบกำหนดคลอดยังฮะที่ว่าน้ำเดินนะครับ
ก็ ก็อยู่อยู่ในช่วงเพราะว่ากำหนดคลอดตอนสิ้นเดือน
ครับ
อ่ากำหนดคลอดอยู่ประมาณสิ้นสิ้นเดือนครับ
อืม
ก็ไปหาหมอ
อืม
ทางโรงพยาบาลก็ ให้แฟนเข้าห้องตรวจ
ครับ
นะครับแล้วก็ แฟนเล่าให้ฟังนะครับว่าคือมีการอ่าใช้ เขาเรียกอะไรที่ที่ตรวจอะครับ
ครับ
ที่ตรวจทางช่องคลอดอะครับ
อืม
แล้วก็เขาก็บอกว่าอาจจะมีน้ำเดินบ้างหรือว่าอาจจะมีน้ำอย่างของผู้หญิงอะครับ
ครับ อ่า
อ่าอันนั้นแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ให้กลับบ้าน
คือเป็นอาการของคนใกล้คลอดใช่ไหมตอนนั้นครับ
ใช่ครับใช่ครับเป็นอาการของคนใกล้คลอดคือหลังจากนั้นก็ให้กลับบ้าน
อืม อืมเดี๋ยวนะตกลงเดี๋ยวน้ำเดินนี่เขายังให้กลับบ้านนะฮะ
ซึ่งซึ่งแฟน ใช่ครับหมอให้กลับบ้านคือพยายามมาที่ให้กลับบ้าน
นี่นี่ขอความรู้จากคุณปวีณานิดนึงตกลงว่าพอน้ำเดินนี่ปกตินี่หมอต้องให้กลับบ้านได้ป่ะฮะ
ไม่มีความรู้เลย <laughs> คือคือถึงได้ต้องพาไปหาท่านทางทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะเพื่อได้ได้ทราบ
ครับอ่ะต่อ
ครับผมก็
ต่อฮะแล้วหลังจาก
หลังหลังหลังจากนั้นนะครับก็นัดใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือให้มาหาหมอตอนเช้าอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับก็มาหาหมอตอนเช้าตามปกติที่หมอนัด
ครับ
นะครับก็มาตรวจเหมือนเดิม
อืม
หมอก็ให้กลับบ้านอีก
อืม
แต่แฟนผมมาน้ำเดิน จนแบบไหลถึงถึงตะตุ่มอะครับ
อ่า
คือไหลแล้วอะคือไหลไหลตลอดอะครับ
อ่า แต่ลูกยังไม่คลอดยังไม่
อ่าลูกยังไม่คลอด
เจ็บท้องไหมตอนนั้นฮะ
เจ็บนิดนึง
เริ่มเริ่มเจ็บท้องแล้ว
แต่ทางโรงพยาบาลบอกว่า ถ้าเกิดไม่เจ็บทีเจ็บแบบ ถ้าเจ็บหนึ่งสองนาทีถึง
อ่ะ
ครับ
ครับ
ถึงจะมาโรงพยาบาล แต่ถ้าเกิดเจ็บน้อยๆเจ็บห่างๆไม่ต้องมา
อ่า อ๋อ ถูกสั่งไว้งั้นอีก เป็นขั้นตอนที่ปกติว่านะ
ก็จริงๆแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บน้อยๆนี่อย่าเพิ่งมาเลย
ก็ก็เจ็บ
เอาเป็นว่าเจ็บหนักๆก็เข้ามา
สงสัยเตียงจะไม่มีหรือเปล่า
เตียงว่างค่ะ
เอาเตียงว่างเหรอคะ
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้เริ่มผิดปกติอ่ะต่อมาเป็นไงฮะ
ครับเริ่มเริ่มผิดปกติครับก็หลังจากนั้น
อืม
วันที่ยี่สิบห้านะครับที่ว่าไปหาหมอตอนเช้านะครับ
ครับ
พอตกเย็นประมาณสักทุ่มกว่า
อืม
แฟนผมเริ่มเจ็บถี่ละ
อ่า
คือเจ็บถี่เขาบอกแฟนบอกว่า สงสัยจะคลอดแล้วล่ะ
อ่า
ก็ไปโรงพยาบาล
ครับ
ไปโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นเป็นครั้งที่สามนะครับที่ผมไป
อืม ตอนนั้นตอนครั้งที่สองเนี่ยขอเขานอนเลยไม่ได้เหรอเพราะแฟนเราก็น้ำเดิน
ไป เขาให้กลับบ้านอย่างเดียวครับ
เขาบอกว่าหัวใจเด็ก
อ่า
ยังเต้นปกติ แต่เขาบอกว่าเด็กกลับหัวแล้ว แต่หนูก็ยังไม่เจ็บท้อง
ฟัง
ยังไม่เจ็บท้องมาก
อ่า
ก็ตามที่เขาบอกถ้าเกิดไม่เจ็บหนึ่งสองนาทียังไม่ต้องมาโรงพยาบาล
อ่าอ่ะครั้งที่สามแล้วเป็นไงฮะ
หนูก็ทำตาม
ครั้งที่สาม
ก็พอถึงเวลาครั้งที่สามนะครับก็ ไปที่ห้องห้องคลอดก็คือปะส่งตัวเลยเพราะว่าเขาเจ็บแล้วเขาเจ็บถี่แล้ว
ครับ อืม ครับ
ก็ประมาณสักสามทุ่มเสร็จๆแฟนผมคลอด
อืม ครับ
นะครับพอแฟนผมคลอดออกมานะครับเดี๋ยวรายละเอียดในห้องคลอดเดี๋ยวผมให้แฟนเล่า
อืม
นะครับ
ครับ
ก็พอคลอดออกมาเสร็จ แฟนพักพักฟื้นอยู่ที่ห้องคลอดประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ส่งตัวแม่กับลูก
อืม
ขึ้นมาที่ห้องพักฟื้นนะครับ
อืม
พอขึ้นมาที่ห้องพักฟื้นแม่ก็ได้ได้ให้นมลูกหนึ่งครั้ง
ตอนนั้นคลอดปกติไม่ได้ผ่าใช่ไหม
คลอดปกติครับคลอดปกติแล้วก็มีเอกสาร
อืม ครับ ครับ
นะครับที่บอกที่แจ้งที่แจ้งที่แจ้งคลอด
ครับไม่เป็นไรแล้วหลังจากนั้นพอเริ่มรู้ว่าลูกเราเนี่ยผิดปกติตอนไหนฮะ
นะครับ ก็ประมาณสัก ไม่ถึงชั่วโมง
หมอบอกว่า
คือผมเห็นลูกผมตัวเขียวแล้วหมอก็เรียกเอาเด็กไป
อ๋อนี่คือคือเราไปดูแล้วเสร็จปุ๊บก็เห็นยืนเฝ้าลูกอยู่ตอนที่ลูกคลอด
คือคือลูกลูก ลูกอยู่กับเราที่เตียงพักแล้วครับ
อ๋อลูกลูกอยู่เตียงพัก
อ่าอยู่กับแม่อยู่กับผมแล้วอะคือที่ที่ห้องพักแล้วอะ
อืม อืม
แต่ลูกมีอาการตัวเขียว
อืม
ก็พยาบาลก็
อืม
ขอไปดูพอไปดูเสร็จ มันก็เกิดที่ว่าเขาบอกว่าเด็ก ผิดปกติแล้วเขาก็รีบให้ออกซิเจนเลยคือตอนนั้นเกิดความวุ่นวายนะที่ที่ที่ห้องพักฟื้นของ
อืม
คนคนคนท้องนะครับที่ว่าออกลูกเสร็จอะ
ครับอ่ะ ให้ออกซิเจนแล้วก็
ให้ออกซิเจนที่นั่นแล้วก็บอกว่าคงเอาไม่อยู่ต้องส่งไปที่ห้อง
ครับ
ห้องเด็กครับห้องไอซียูที่เข้าตู้กระจกอะครับ
ครับอ่า
อ่าก็ส่งไปที่นั่น
ครับ
แล้วผมมารู้ผลอีกทีก็คือตอนหมอเวรแจ้งประมาณสักห้าทุ่มกว่า
ครับ
คือจากสามทุ่มมาห้าทุ่ม
จากสามอ่าใช่ครับ
สองชั่วโมงเศษๆครับ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
เขาเรียกผมไปว่าลูกคุณอ่ะเป็นโรคหัวใจ
ฮะ
เป็นโรคหัวใจปอดแข็ง
เดี๋ยวพอพอดีเมื่อสักครู่นี้ผมได้ยินว่าคุณแม่บอกว่าหัวใจเต้นปกติ
ใช่ครับ
ใช่เอาวันที่ห้า
แต่ว่าทำไมคุณพ่อได้ยินว่า
เป็นโรคหัวใจแล้ว
เป็นโรคหัวใจ
ครับ
ใช่
หมอบอกที่หลัง
ก็ช่วงที่เด็กเด็กไปห้อง
อ่า
ไอ ซี ยู แล้วเขาบอกว่าเด็กเป็นโรคหัวใจ
อ่า
แต่ตอนตรวจตอนอะไรอ่ะ ปกติทุกอย่าง
อ่ะแล้วมารู้ว่าลูกเราเสีย
ก็มารู้ว่า ลูกอ่าเป็นโรคหัวใจก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ตับไอ้ปอดแข็งนะครับ
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้น หมอเวรเข้ามาตอนเช้า
ครับ
นะครับบอกว่า คือแจ้งผมไปอีกคือลูกผมยังให้ ไอ ซี ยู ตลอดอะนะครับมาบอกว่าอ่าลูกผม
อืม
ปอดแข็งหัวใจไม่ทำงานนะครับ
อืม
ไม่รับออกซิเจนตอนนี้ช่วยช่วยเด็กได้อย่างเดียวคือการช่วยหายใจคือการปั๊ม
อืม ถามหมอไหมว่าเอ๊ะตอนช่วงที่แฟนผมตั้งท้องอยู่เนี่ย ตรวจความผิดปกติของหัวใจก็ตรวจได้เนี่ยเหรอ
ก็ตอนนั้นผมบอกตรงว่าผมไม่รู้อะครับเพราะ
ไม่รู้จะทำไม่
มึนมึนไปหมดแล้วครับตอนนั้น
ไม่รู้จะทำไงเพราะลูกเราหมอบอกว่า
ครับ ครับ